พ่อจ๋า พ่อจ๋า พ่อจ๋าคนดูเจ็ดพันห้าร้อยจ้ะ
พ่อจ๋าจะขึ้นเวทีแล้วไปส่งพ่อจ๋าแล้ว
พ่อจ๋าจะขึ้นเวทีแล้วพ่อจ๋าจะขึ้นเวทีเอาไว้ไปส่งพ่อจ๋า กันหาน้อยค่ะ เรียบ
รอพ่อจ๋าก่อนนะคะ เพิ่นมาพอแม่เสือแล้ว ลูกเสือมาพอแม่เสือแล้ว สวัสดี เอฟ ซี เจ็ดพันคน พ่อมาแล้วเออพ่อเสือมาแล้ว อันนี้แม่เสือ อันนี้ลูกเสือ เออเออเออ พี่จ๋าจะหลับเหรอ พี่จ๋าจะหลับเหรอ
พ่อจ๋า พ่อจ๋า พ่อจ๋าคนดูเจ็ดพันห้าร้อยจ้ะ
พ่อจ๋าจะขึ้นเวทีแล้วไปส่งพ่อจ๋าแล้ว
พ่อจ๋าจะขึ้นเวทีแล้วพ่อจ๋าจะขึ้นเวทีเอาไว้ไปส่งพ่อจ๋า เดี๋ยวเราไปส่งพ่อจ๋ากันนะคะทุกคนเราจะไปส่งพ่อจ๋ากันนะคะ รอจัง
เดี๋ยวอีพอถ่ายรูปกันลูก
ได้เลยครับ